งามเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็รู้สึกแบบเย็นๆ สบายดีพี่น้อง วันนี้สาวกุกไก่ได้มีโอกาสบุญฮอดยอดถึงได้มาไหว้วัดป่าเลไล วัดปู่องค์ดำเนาะ วัดพญานาค เดี๋ยวสาวกุกไก่จะพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเด้อ
โมทนาหรือว่าทำบุญบ่ของแก
วัดเพิ่นก็คนหลาย
จะได้คำดาวสามคืนไทยสองเหรียญสองเหรียญเด้อ
เป็นมื้อวันศีลแฮ่งคนหลายแล้วก็การตกแต่งอิหยังก็งาม
จากผู้ลงเรื่อย
พี่น้อง แบบ
จุดเทวาทั้งกับพวกเทวทลายเทวดาฟันลูกสาวเทวดาเจริญบารมีและฟังหลวงพ่อเดชเธอสาธุสาธุ
เข้ามาแล้วเย็นเป็นป่าไม้ บรรยากาศหยังก็ ได้บรรยากาศก็ดีเย็นเด้
สาธุอนุโมทามิปฏิกองให้ทำพูดเลยลูก
เข้ามาเพิ่นก็จะมีบ่อนให้
เมื่อไปบ้านลูกเป็นปฏิกองโค้งๆเลยโลด
มัดแขน คือย่างไปอยู่เบื้องซ้ายมือนี่แล้วก็
ในการไปพูดค้าขายบ่ลูก
ตัวนี้แม่น จะเป็นบ่อนไปสักการะบูชาองค์ปู่
มาค้ามาขายบ่ ค้าขายบ่
วัดป่าเลไล วัดเพิ่นกำลังสร้างใหม่เด้อพี่น้อง วัดป่านี้เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์ ย้อนแสงแล้วอันนั้น
สุริยะไทยไปทางนี้บ่ดำบ่
งามเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็รู้สึกแบบเย็นๆ งามทุกด้าน งาม งามทุกบ่อน วัดป่าเลไลเด้อ ในสามีนะกำลังจุดธูปขอพร
หนึ่งสองสามบ่กลมบ่นะ
ผู้ใดได้มาละ ผู้ใดมีโอกาสละมาเด้อ คนหลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวทุกคน จูบ อาโศกอาไซ เข้าใจเด้อ
ไปลอดกล้องกูอ่ะ
อยู่ใส่
หวนให้พาไป
บ่เดี๋ยวซอหาหมู่เบิดหนึ่ง
ได้เหรอ
แม่นว่าเราไปพุ่นว่ะ
เพราะไทยหู
เออบ่งาม <laughs> คนมาหลายบ่
หลาย
เอาตัวบ่ไปเฮียนบ่
ไปแต่ตอนเช้าตอนแรงไม่ได้ไป
โอ้พักหว่า
เดี๋ยว
นำทางมึงดู งามแฮง
สองบอลหวานอันนี้มันคือพญานาคคือด้วยมันมีสิ
ผู้ทวดที่ใส่
ที่พูด
มีทางไปอีกวะ
เออ
โอ้ เป็นไกด์ดิไกด์นำเที่ยวได้นี่นะ ไกด์ตัวน้อย หืม อืมน้ำก็ใสใส
บ่แปลงเหียนะ
แต่ตอนเช้าน้องวะ
ได้บ่ อู้ค่าอย่างนึงบ่ได้ได้ดำโหด
จิตใจจับนงของเราเนาะ
ที่ใส่ไอ้น้อยไอ้น้อยมัดแขนละตี้นี่
สามประสบภาษา
ใส่
วันคารทันษาพังคาร
โอ้ของกันจะได้กลับไปพุ่นได้
วันนั้นนั้นแปดคำเนาะเป็นเปิดทำบุญทำจิตของเรา
ไปมาแข่ง
เพิ่นเอิ้นพระหยังเกาะ พระองค์หยังเกาะองค์ดำเสือ อันนี้นะ
มา
พญานาคองค์พญานาคองค์ดำเสือ
คนต่อ
เออปู่องค์ดำ
เนาะ บ่มีเงินกับโอกาสมามามาได้คือเก่าทางวัดของเรา
ฮะ
กับมาได้คือเก่า
ยันต่ำ
เออบ่ได้มีลูกกับพ่อลูกง่ายๆ
รอดได้ปะ
ปวดป้าเที่ยออกก็ได้ลูกก็ได้บ่อยของบ่อยข้าบ่อยครับอันใดเพิ่นว่า โยมน้ำปูดำขอพรจากเพิ่น
เข้า ก้องนี่หว่าก้องพญานาคนี่หว่า
ขอพรเปิดจากเปิดสูตรของเพิ่น ตอนนี้เวลาสามโมงเราตีของของเปล่า
อุ้ยมี น้องว่าคันไปรอดอันนี้เลยสิเป็นเศรษฐีคนใหม่
เกินเวลา
นี่
เทียนมีฝักผูกแก้วสีแดง
ให้ครูบาเพิ่นมัดแขนให้
การกระสับกับสูงกับใจเราเหี่ยวเนาะให้สัทธาแก่นแก้วเกี่ยวแก่ศรัทธา
น้องเพิ่นว่า ไปย่างรอดอันนี้สิได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ รอดปู่องค์ดำ
สาธุ
เอาไว้นั่นแหละคน
บ่บ่ออกเลย
เออเอาไว้นั่นแหละ
เจ็ดสี่นะไก่มันนี่เจ็ดสี่
เออ ไปไปพากันไปมัดเนี่ย ไป เฮ็ดได้สิไปได้นี่
เข้ามาก็ได้
ไปได้บ่
เข้ามาก็ได้บ่
หุ้นนี่นะ
ห้าม เออ ใจทูบ หุ่นนี้ยันบ่รอดอ่ะอีล่าได้คานแท้
เข้ามาก็ได้บ่เป็นหยังขนาด
ๆเออ รูปเงินรูปคำเนาะ
เออเต่าได้เต่ามาเด้อ แต่ว่าห้ามใจไหน
<laughs> มีแต่ได้เนาะ
เอาไปไหน
เออ
จะได้กับได้ไหนเข้าไปเด้อ
กวดเข้ากวดเอา
กวดโมกวดโม
เออ อยู่ในนี้เย็นเนาะ